โอ้ย นาเอ๋ยนาหมู่เฮานี่ใบสำคัญบ่มีอยู่ในตู้พอได้ลำเนละนาง หมอวัดนี้จำนำเอาเงินคำติดหนี้เพิ่นมาแต่พุ่นโดนนานแล้ว บ่อยู่เฮือนบ่ทันได้ แม่นไทยคืนเดละยายโอ้ ย โอ้ยน้อ ยลันนาม หมอบัดนี้ตกมาฮอดบางนี้ชาวให้บ่มีขา ทางชาวนาบ่มีมือเฮ็ดอีหยังกะเที่ยวจาง ตีนกับมือทั้งสองข้างโลดปวดวางบ่ใส่ยางเฮ็ดนามีตั้งแต่จ้างสตางแบ่งปงบ่ทัน คันเฮ็ดนาว่านั้นจังตั้งแต่ว่าลงไทยถึงวันดำวันเขียวเกี่ยวใส่ล้านนอหรือเรา หาลังนาเพิ่นโยนเข้าลงสีเอ้ยแต่มือเกี่ยว จ้างลูกเดียวเอ้ยแห้งบ่ได้เอามาใส่ดอกซอยสู้แห้งจงไว้ทาสู่กับโลกเบาหวานเด้อแม่เด้อแม่นบ่นอลุงจานหมู่คนสมัยนี้แห้งโตมีบ่เคยใส่ขี่แต่บ่เตอใส่ ยังบ่ได้ดอกพอน้อยน้ำมันขึ้นลิตรละลอยขอบซุ้มเจ้ายังบ่เป็น ขั้นเด็ดหน้ากะพัดเต้นหวังเด่นบัดย้ำขายความพอดีพอเพียงโหลดพอมีดอกมาใส่แนวลายเสียเกินลายได้เศร้าหน้าไทยสมัยใหม่ อันลายใจเดโนลายกว่าลายเจ้าได้ขายเขาแต่ละปี สาวนาสู่มือนี้จมว่าแต่โตทุกน้อพี่น้องสิให้มีแนวใดอีหยังกะเที่ยวจางอาชีพโตยังเหลือข้างถึงยังทำจริงๆผัดมาเป็นเท่าแก่ ยามเมนาเป็นผู้จ้างมาเป็นเท่ารอแกเอง ยามไปขายประพัดจริงบ่ว่าแต่ไผไผ ผู้จัดการหน้าไทยแห่งสมัยเดียวนี้ทำนาปีปีละครั้งกลับไปทำนาปังก็ยังคอยดอกยัง เงียง เศรษฐกิจพอเพียงองค์เดือหัวไผบ่ใส่ก็คอยมือ แต่สิตายสาวนาไทย โอ้ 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 โอ้ย นั่นนาม